สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ สารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง รวมทั้งพี่น้องจากจุดประกาศแสงสันติภาพวังยาวจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่ง อาจารย์สุธีเตชะรักพงศ์ ในเช้าวันนี้ ผมจะนำพี่น้องที่จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้า ผ่านพระธรรมเล่มใหม่แล้วนะครับก็คือ สอง เธสะโลนิกา บทที่ หนึ่ง ข้อ หนึ่ง ถึงข้อที่ ห้า เมื่อวานเราได้เข้าเฝ้าพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวผ่านพระธรรมหนึ่งเธสะโลนิกาทั้งเล่มจบละ แล้ววันนี้เราจะมาเข้าสู่ สอง เธสะโลนิกา นะ ซึ่งผมขอตั้งชื่อหัวข้อในวันนี้ว่า ความเชื่อที่เพิ่มขึ้นผ่านความยากลำบาก เราจะมาฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันก่อนนะครับ เปาโล สิวานัส และทิโมธี เรียนคริสตจักรของชาวเมืองเธสะโลนิกาในพระเจ้าพระบิดาของเรา และพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าคือพระบิดา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พี่น้องทั้งหลาย เราต้องขอบพระคุณพระเจ้าเพราะท่านอยู่เสมอ ซึ่งเป็นเรื่องสมควรยิ่ง เพราะความเชื่อของท่านจำเริญขึ้น และความรักของท่านทุกคนที่มีต่อกันทวีขึ้นด้วย ฉะนั้นเราเองจึงอวดท่านต่อบรรดาคริสตจักรของพระเจ้า ในเรื่องความทรหดอดทน และความเชื่อของท่านในยามที่ถูกข่มเหงนานาประการ และที่ท่านอดทนต่อความยากลำบากนั้น เรื่องนี้ชี้ชัดถึงการพิพากษาอันยุติธรรมของพระเจ้า ซึ่งจะพิสูจน์ว่าท่านเป็นผู้สมควรกับแผ่นดินของพระเจ้า ซึ่งท่านทั้งหลายกำลังทนทุกข์อยู่ เพราะเห็นแก่แผ่นดินนั้น จดหมายฝาก สอง เธสะโลนิกาฉบับนี้นะครับ เป็นฉบับที่อาจารย์เปาโลเขียนถึงพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรในเมืองเธสะโลนิกา บางคนก็บอกว่าจดหมายฉบับ สอง เธสะโลนิกาน่าจะห่างจากฉบับ หนึ่ง เธสะโลนิกาไม่นาน บางคนก็บอกว่าห่างกันอยู่ประมาณ หก เดือนนะครับ ถ้าถามถึงวัตถุประสงค์ในการที่จะเขียนจดหมายฝากฉบับที่สองนี้คืออะไร แท้จริงแล้วนะเป้าหมายก็คล้ายๆกับจดหมายฝากหนึ่งเธสะโลนิกาเหมือนกัน ก็เพราะว่าหลังจากที่อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายฝากฉบับแรกไปถึงพี่น้องในคริสตจักรในเมืองเธสะโลนิกาแล้วปรากฏว่าหลายคนก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงปัญหานั้นก็ยังคงอยู่ ซึ่งอาจารย์เปาโลจึงต้องเขียนสำทับเป็นฉบับที่สองไป ดังนั้นวัตถุประสงค์ของการเขียนจดหมายฝากฉบับนี้นะครับ ก็หลักๆก็จะคล้ายกับฉบับแรกก็คือประการที่หนึ่ง เป็นการหนุนใจให้ผู้เชื่อ โดยเฉพาะส่วนใหญ่เป็นผู้เชื่อใหม่นะครับ ให้พวกเขามีความมั่นคงในความเชื่อ แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ท่ามกลางของการถูกกดขี่ข่มเหง หรือการทดลองนานาประการ ประการแรกก็คือให้พวกเขายังคงมั่นคงอยู่นะครับ ประการที่สองก็คือว่าเพื่อให้พวกเขามีความเข้าใจที่ถูกต้องกับการเสด็จกลับมาครั้งที่สองขององค์พระเยซูคริสต์ เพราะว่ามีหลายคนก็ตีความไปผิดๆ บอกว่าพระเยซูกลับมาแล้วบ้างล่ะนะ แต่ว่าอาจารย์เปาโลต้องการบอกกับพี่น้องว่าให้พวกเขาตั้งใจใช้ชีวิตที่ดีเพื่อรอคอยการเสด็จกลับมาครั้งที่สองขององค์พระเยซูคริสต์ และก็วัตถุประสงค์อันที่สามก็คือว่าเพื่อกระตุ้นให้พี่น้องซึ่ง อยู่ในคริสตจักรในเมืองเธสะโลนิกานะครับ ให้พวกเขาที่จะลุกขึ้นอย่าขี้เกียจนะ ให้พวกเขารับใช้ไปด้วย แล้วก็ทำมาหากินไปด้วย ไม่ใช่ว่ารอคอยพระเจ้าอย่างเดียวแล้วอย่างอื่นไม่ต้องทำ ไม่ใช่อย่างนั้น ซึ่งในบทที่สามข้อที่สิบก็มีข้อพระคัมภีร์ซึ่งเราทุกคนก็คุ้นเคย และจำได้ว่าอาจารย์ก็เคยใช้หัวข้อนี้ในการเทศนาให้กับเรานะครับ ในสองเธสะโลนิกาบทที่สามข้อที่สิบมีคำพูดที่ ที่อาจารย์ต้องใช้คำว่า น่าจดจำมากก็คือว่า ถ้าใครไม่ยอมทำงานก็อย่าให้เขากิน ถ้าใครไม่ยอมทำงานก็อย่าให้เขากินข้าวนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวัตถุประสงค์ของการเขียนจดหมายฝาก ฉบับที่สองนี้ไปให้กับพี่น้องในคริสตจักรในเมืองเทสะโลนิกาครับ ตอนนี้ เราได้ เรียนรู้อะไรบ้าง นะครับ ประการที่หนึ่งอยู่ในข้อสามเขียนดังนี้ว่า พี่น้องทั้งหลายเราต้องขอบพระคุณพระเจ้าเพราะท่านอยู่เสมอ ซึ่งเป็นเรื่องสมควรยิ่ง เพราะความเชื่อของท่านจำเริญขึ้น และความรักของท่านทุกคนที่มีต่อกันทวีขึ้นด้วย สิ่งแรกที่เราได้เรียนรู้ผ่านพระธรรมในวันนี้ก็คือว่า ความเชื่อของเราที่นับวันทวีมากขึ้นนั้น ต้องมีอะไรครับ ความรักท่ามกลาง พี่น้องความรักในครอบครัวก็ต้องทวีมากขึ้นด้วย แปลว่าทั้งความเชื่อ และความรักนั้นต้องไปคู่กันครับ นะต้องไปคู่กัน หลายคนนะบอกว่าเขามีความเชื่อวางใจในพระเจ้ามาก แต่ว่าเขาไม่สามารถจะแสดงออกว่าเขามีความรักต่อพี่น้องเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสงสัยว่า เอ๊ะ คนนี้เขาได้กลับใจใหม่จริงๆหรือเปล่า นะ เพราะว่า ความเชื่อไม่ใช่แค่เป็นคำพูดที่สวยหรู ความเชื่อ นะไม่ใช่แค่ทำให้เราดูกลายเป็นคนเคร่งศาสนา นะทำให้ความเชื่อไม่ใช่ทำให้เรากลายเป็นคนอีกระดับหนึ่งและดูถูกคนอื่นว่าเป็นคนที่ระดับล่างกว่าเรา นะแต่ความเชื่อนั้นจริงๆแล้วจะทำให้เรายอมรับในความผิดพลาดของคนอื่นมากยิ่งขึ้น ทำให้เราให้อภัยคนอื่นมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญการที่เราจะรักคนอื่นได้นั้นความเชื่อแสดงออกจากความรักความรักจึงหมายถึงอะไรครับหมายถึงการที่เรายอมถอยหนึ่งก้าวก่อนเสมอครับ ดังนั้นเมื่อเราบอกว่าเรามีความเชื่อในพระเจ้ามากขึ้นเราต้องแสดงออกแสดงออกอย่างไรครับก็แสดงออกด้วยการที่เรามีความรักต่อพี่น้องในคริสตจักรมีความรักต่อพี่น้องในครอบครัวของเราและความรักต่อพี่น้องที่มีความเชื่อเดียวกันมากยิ่งขึ้น เพราะความรักนั้นแสดงออกว่าเรามีความเชื่อในพระเจ้ามากขึ้น ความเชื่อไม่ได้ทำให้เราเป็นคนเคร่งศาสนานะครับ แต่ความเชื่อทำให้เราแสดงออกว่าเราเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้นครับ นี่คือบทเรียนแรกที่เราได้เรียนรู้จากตอนนี้ บทเรียนที่สองที่เราได้เรียนรู้จากตอนนี้อยู่ในข้อที่สี่เขียนดังนี้ว่า ฉะนั้นเราเองจึงอวดท่านต่อบรรดาคริสตจักรของพระเจ้าในเรื่องความทรหดอดทนและความเชื่อของท่านในยามที่ถูกข่มเหงนานาประการและที่ท่านอดทนต่อความยากลำบากนั้น บทเรียนที่สองที่เราได้ก็คือว่าการที่ลูกของพระเจ้าหรือคริสเตียนนะครับเราถูกข่มเหงเราถูกทดลองนั้น ทำให้ เรากลับมีความทรหดอดทนมากยิ่งขึ้นและเมื่อมีความทรหดอดทนมากยิ่งขึ้นนั้นก็ทำให้ความเชื่อของเรามากยิ่งขึ้น นี่คือบทเรียนที่เราได้เรียนจากตรงนี้นะครับหลายคนก็บอกว่าโอ้นะเมื่อลูกของพระเจ้าพอมาเจอการทดลองมาเจอการถูกข่มเหง บางคนก็ละทิ้งพระเจ้าหรือทิ้งพระเจ้าไปเลยนะกลับไปนะวิถีทางเดิม แต่จริงๆแล้ว อีกมุมมองหนึ่งการที่เราถูกการทดลองการถูกข่มเหงนั้น เป็นการฝึกฝนให้เรามีความทรหดอดทนในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นและความทรหดอดทนนี้แหละเป็นไงครับทำให้ความเชื่อของเรามากขึ้น ถ้าหลายคนเคยฟังอาจารย์เทศนานะครับผมก็มักจะบอกว่าเมื่อพระเจ้าประทานการทดลองเมื่อพระเจ้าประทานการข่มเหงมาให้กับเราก็เปรียบเสมือนกับการสอบครับ นะเป็นข้อสอบระดับชั้นประถม และถ้าเรา อดทนสอบผ่านบทเรียนนี้เราก็ขึ้นสู่ชั้นมัธยม แล้วก็จะมีบททดสอบมาใหม่ครับ และเมื่อเราผ่านบทมัธยม เราก็เข้าสู่มหาวิทยาลัยครับ เพราะฉะนั้นชีวิตคริสเตียนจึงเป็นชีวิตคริสเตียนที่ขึ้น แต่แน่นอนไม่ใช่ขึ้นแบบ โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่มันเป็นขั้นบันไดที่ต้องผ่านการทดสอบการทดลอง และเมื่อเราผ่านนั้นก็แปลว่าเราเติบโตในความเชื่อมากยิ่งขึ้นครับ จากประถมไปสู่มัธยม และจากมัธยมไปสู่มหาวิทยาลัยครับ บทเรียนประการที่สามอยู่ในข้อที่ห้าครับ เขียนดังนี้ว่า เรื่องนี้ชี้ชัดถึงการพิพากษาอันยุติธรรมของพระเจ้า ซึ่งจะพิสูจน์ว่าท่านเป็นผู้สมควรกับแผ่นดินของพระเจ้า ซึ่งท่านทั้งหลายกำลังทนทุกข์อยู่ เพราะเห็นแก่แผ่นดินนั้น ประการที่สามกำลังบอกเราว่าพระเจ้าทรงยุติธรรม พระเจ้าเห็นถึงการที่เราต้องทนทุกข์ลำบากเนื่องจากการถูกข่มเหงหรือถูกทดลอง นะ แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นทำให้พระเจ้าเห็นว่าเราเป็นผู้ที่เป็นไงครับ พระคัมภีร์ใช้คำว่าท่านเป็นผู้สมควรกับแผ่นดินของพระเจ้า การที่เราสามารถผ่านการข่มเหงผ่านการถูกทดลองนั้นทำให้พระเจ้าเห็นว่าเราเป็นผู้ที่ สมควรกับแผ่นดินของพระเจ้า เราเป็นผู้ที่คู่ควรกับแผ่นดินของพระเจ้า ภาษาอังกฤษคำว่าสมควรหรือคู่ควรนี้ใช้คำว่า worthy worthy นี่แปลว่ามีค่า แปลว่าพระเจ้าเห็นว่าเราเป็นผู้มีคุณค่าสมควรแก่การเข้าแผ่นดินของพระเจ้าครับ พระเจ้าไม่ได้ตาบอด อะไรที่เราทนทุกข์ลำบาก พระเจ้าเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา พระเจ้าก็ไม่เคยนอนหลับ นะ พระเจ้าจึงเห็นชีวิตของเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน เจ็ด วัน อะไรที่เราทำนั้น พระเจ้าเห็นหมดครับ เพราะฉะนั้นเราจึงมั่นใจว่าพระเจ้าที่เห็นทุกการกระทำของเรานั้น พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและยุติธรรม พระองค์ จะเห็นว่าเราเป็นผู้ที่คู่ควร สมควร และมีคุณค่ากับแผ่นดินของพระเจ้า จึงอยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น ไม่ใช่บังเอิญและไม่ใช่ศูนย์เปล่า แต่พระเจ้าทรงเห็นทั้งหมดทั้งสิ้นครับ นี่คือสามบทเรียนที่เราได้จากพระธรรมตอนนี้ แล้วถามว่าเราได้ข้อคิดหรือเราจะตอบสนองต่อ บทเรียนในวันนี้อย่างไร อาจารย์อยากจะอย่างที่ในหัวข้อวันนี้ที่บอกกับเราว่า ความเชื่อที่เพิ่มขึ้นผ่านความยากลำบาก หลายครั้งนะความเชื่อเพิ่มขึ้นผ่านได้ทั้งสองแบบครับ แบบที่หนึ่งความเชื่อของเราเพิ่มขึ้นเมื่อพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเรา นะพระเจ้าอวยพร ธุรกิจอาชีพการงานของเราให้จำเริญขึ้น นะพระเจ้าประทานให้เรามีสติปัญญาสามารถเข้าเรียนการศึกษาได้ดีมากขึ้น นะพระเจ้าประทานให้เราเป็นไงครับครอบครัวมีความรักซึ่งกันทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอธิษฐานนั้นนะเราสมประสงค์สมหวังทุกอย่าง นี่คือการอวยพรจากพระเจ้าและเมื่อเราได้รับการอวยพรจากพระเจ้าเป็นไงครับทำให้ความเชื่อของเราเพิ่มขึ้น นี่คือด้านหนึ่งซึ่งผมก็เชื่อว่าทุกคนที่ได้รับการอวยพรจากพระเจ้าทำให้ทุกอย่างสมหวังขึ้นนั้นทำให้เขามีความเชื่อมากขึ้นนี่เป็นเรื่องที่ดีครับนี่เป็นด้านบวกแต่ขณะเดียวกันความเชื่อของเราก็เติบโตขึ้นผ่าน ด้านลบเหมือนกัน อย่างเช่นว่า ในชีวิตคริสเตียนทุกคนอย่างที่ผมบอกไปนะครับไม่ใช่โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่แท้จริงแล้วหลายครั้งชีวิตคริสเตียนของเรากลับพบกับการที่ไม่สมหวังการถูกกีดกัน หรือบางคนถูกข่มเหง หรือการที่เราเป็นคริสเตียนทำให้คนอื่น เอ่อแยกเราออกไปนะบอกว่าเราไม่เข้าพวก เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะร่วมโกงไม่สามารถจะร่วมคอร์รัปชันไปกับเขาได้เราไม่เข้าพวกเราจึงถูกกีดกันจากเพื่อนๆนะจากเพื่อนในวงการต่างๆเป็นต้น นี่คือผลทางด้านลบจากการที่เรามารู้จักกับพระเจ้า ทำให้ชีวิตของเรานั้นดำเนินชีวิตในแต่ละวันนั้นยากลำบากมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่อยากจะบอกเราครับว่า พระคัมภีร์ตอนนี้บอกกับเราว่าถ้าวันนี้ นะถ้าเราเจอการทดลองการไม่สมหวังการถูกกีดกันสารพัดต่างๆที่เกิดขึ้น แต่เรา ยืนหยัดทรหดอดทน ไปกับพระเจ้า แล้วแล้วก็ จะทำให้ความเชื่อของเราเพิ่มมากขึ้นเหมือนกัน ดังนั้นอยากจะบอกพี่น้องครับว่าแท้จริงแล้วความเชื่อของเรานะครับเกิดขึ้นได้ทั้งสองทางด้านที่หนึ่งคือด้านบวกที่พระเจ้าอวยพรชีวิตของเราทำให้เรามีความเชื่อมั่นคงด้านนี้เป็นเรื่องที่เห็นกันชัดๆแต่อีกด้านหนึ่งเมื่อเราเจอสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคในชีวิตของเรา อย่าท้อถอยครับ พระเจ้าเห็นทุกอย่างและพระเจ้าเห็นว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าใช้การได้ และถ้าเราผ่านนี้จะทำให้ความเชื่อของเราเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นข้อคิดที่เราได้ในวันนี้ความเชื่อของเราในพระเจ้านั้นเพิ่มขึ้นได้ทั้งในทางบวกก็คือการที่พระเจ้าอวยพรเราและขณะเดียวกันก็เพิ่มขึ้นได้จากทางลบในความทุกข์ยากลำบากที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ขอเรามาร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการแด่พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับสองเธสะโลนิกา ในวันนี้ที่พระองค์ได้สอนให้เรารู้ว่า พระองค์ทรงเห็นความทุกข์ยากลำบาก พระองค์ทรงเห็นการทดลองต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา และเมื่อเราผ่านไปได้ พระองค์จะบอกว่าเราเป็น ผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อ เป็นผู้รับใช้ที่ใช้การได้ และเราสมควร เราคู่ควร และเรามีค่ากับแผ่นดินของพระเจ้า พระองค์เจ้าข้า ขอพงหนุนจิตชูใจพี่น้องจำนวนมาก ซึ่งวันนี้เขาจะต้องปากกัดตีนถีบ ต้องใช้ชีวิตที่แข่งขันในโลกปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นโลกการศึกษา โลกการทำธุรกิจ และโลกของการหาเลี้ยงชีพ ขอพระองค์ช่วยให้พี่น้องทุกท่านนั้น สามารถยืนหยัด แต่ขณะเดียวกันสำแดงถึงว่า เขาเป็นลูกของพระเจ้า ให้กับเพื่อนๆของเขา ให้กับคนที่อยู่รอบข้างเขา ให้กับคู่ค้าของเขา ให้กับเจ้านายของเขา ให้กับลูกค้าของเขา ได้เห็นว่าเขาเป็นคริสเตียน เป็นลูกของพระเจ้าที่ยืนหยัดอย่างมั่นคงด้วยเถิด เราจึงขอฝากชีวิตของพี่น้องทุกคนอยู่ในการปกปักรักษาของพระองค์ อธิษฐานทูลขอด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ